สวัสดีครับ ผมสุขุม เชื้อประกอบกิจ สมาชิกกลุ่มแงบแงบปาจิงโกะครับ จากโจทย์ Assignment 2 ให้นำเสนอข้อมูล ER diagram โดยทุก Entity จำเป็นต้องมี Attribute ร้านค้าแถวหอพักที่ได้นำเสนอไปนั้นโดยผมได้เลือกทำร้านขายนาฬิกาด้านงานการขาย โดยจากโจทย์ผมได้กำหนดตัวแทนภาพ ER diagram โดยเพื่อความเข้าใจอย่างง่ายดังแผนภาพต่อไปนี้ ในครั้งนี้ผมได้ทำการกำหนดส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการขายนาฬิกา โดยได้กำหนด Entity ด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันคือ 1 Entity ข้อมูลผู้ซื้อ 2 Entity ข้อมูลการขาย 3 Entity พนักงาน 4 Entity รายละเอียดนาฬิกา 5 Entity ประเภทนาฬิกา โดย Attribute ที่อยู่ภายใน Entity แต่ละตัวมีดังนี้ 1 Entity ข้อมูลผู้ซื้อ มี Attribute คือ รหัสผู้ซื้อ ชื่อนามสกุล รหัสบัตรประชาชน ที่อยู่ เบอร์โทร เพศ อายุ โดยมี Primary Key คือรหัสสมาชิก 2 Entity ข้อมูลการขาย มี Attribute คือรหัสการขาย วันที่ จำนวนขาย ราคาสุทธิ และยังมีคีย์นอกหรือ Foreign Key จาก Entity ตัวอื่นเชื่อมอยู่ด้วย คือ Foreign Key รหัสผู้ซื้อ และ Foreign Key รหัสพนักงาน เชื่อมจาก Entity ข้อมูลผู้ซื้อ และ Entity พนักงาน และยังมี Foreign Key จากรหัสนาฬิกาเชื่อมอยู่ด้วย 3 Entity พนักงาน มี Attribute คือ รหัสพนักงาน ชื่อนามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทร เพศ อายุ โดยใน Entity ของพนักงานนี้ จะมี Primary Key คือรหัสพนักงาน เป็นคีย์หลักของ Entity ข้อ 4 Entity รายละเอียดนาฬิกา มี Attribute คือ รหัสนาฬิกา ซื้อนาฬิกา จำนวนราคาต่อหน่วย และใน Entity ตัวนี้ มี Primary Key คือรหัสนาฬิกา และใน Entity ตัวนี้ ได้มี Foreign Key เป็นรหัสประเภทเชื่อมอยู่ด้วย ข้อที่ 5 Entity ประเภท มี Attribute คือ รหัสประเภท ชื่อ รุ่น สี เพศ นาฬิกา โดย Entity ประเภทนี้ จะมีรหัสประเภทเป็น Primary Key หลักของ Entity ตัวอย่างการเก็บข้อมูลใน Attribute ของ Entity แต่ละตัว 1 Entity ข้อมูลผู้ซื้อ ตัวอย่าง รหัสผู้ซื้ออาจเก็บเป็นอักษรหรือเลขจำนวน 4 หลัก ชื่อนามสกุล รหัสบัตรประชาชนตัวเลข 13 หลัก ที่อยู่ เบอร์โทร จำนวน 10 หลัก เพศ ชาย เพศหญิง เป็นต้น ข้อที่ 2 Entity ข้อมูลการขาย ตัวอย่าง รหัสการขาย อาจจะเก็บเป็นอักษรหรือตัวเลขก็ได้ อาจกำหนดเป็น 4 หลัก อันที่เป็นแบบ Time จำนวนขายต้องระบุเป็นตัวเลขจำนวนเต็ม สามารถนำไปคำนวณได้ ราคาสุทธิเช่นกัน ก็สามารถนำไปคำนวณได้ แต่ราคาสุทธิสามารถเป็นเลขทศนิยมได้ ข้อที่ 3 Entity พนักงาน ตัวอย่าง รหัสพนักงาน เราอาจใช้ทั้งตัวเลขและตัวอักษรในการกำหนดรหัสได้ ชื่อนามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทร 10 หลัก เพศหญิงเพศชาย อายุจำนวน 2 หลัก ข้อที่ 4 Entity รายละเอียดนาฬิกา ตัวอย่าง รหัสนาฬิกา สามารถกำหนดให้เป็นตัวเลขหรืออักษรก็ได้ตามต้องการ ข้อนาฬิกา ก็สามารถมีทั้งตัวอักษรและเลขรวมกันได้ จำนวนต้องเป็นจำนวนเต็ม ต่อชิ้น ต่อเรือน ราคาหน่วยเป็นเลขทศนิยม และสามารถคำนวณได้ ข้อที่ 5 Entity ประเภท ตัวอย่าง รหัสประเภท เราสามารถกำหนดเป็นตัวเลขหรืออักษรก็ได้ ปกติมักใช้เพียง 3 หลัก เพื่อเป็นการจัดหมวดหมู่ ชื่อนาฬิกา เป็นตัวอักษร สีนาฬิกา เช่น สีเขียว สีแดง สีเหลือง เพศนาฬิกา เช่น นาฬิกาเพศชาย นาฬิกาเพศหญิง ซึ่งจากกระบวนการทำงานของ ER diagram นี้ น่าจะมีเชื่อมโยงของคีย์ข้อมูลเพื่อเป็นการเรียกดูข้อมูลผ่านกันได้ หรือการอ่านจะอ่านได้ดังนี้ว่า ข้อมูลผู้ซื้อหนึ่งคนสามารถทำการซื้อได้หลายรายการ พนักงานหนึ่งคนสามารถทำการขายได้หลายรายการ ข้อมูลการขายหนึ่งข้อมูลสามารถมีรายละเอียดการขายได้หลายรายการ ประเภทหนึ่งประเภทสามารถมีนาฬิกาอยู่ในหมวดประเภทได้มากกว่าหนึ่งประเภท ตัวอย่าง เช่น เมื่อจะมีการทำการขายสินค้า พนักงานหนึ่งคน ก็จะเป็นคนที่คอยดูแลเรื่องการขาย ไม่ว่าในวันนั้นจะขายกี่ครั้งก็ตามแต่ ก็จะมีพนักงานขายเพียงคนเดียวนั้น คือ พนักงานหนึ่งคน สามารถทำข้อมูลการขายได้หลายครั้งนั่นเอง ต่อมา ลูกค้าก็แบบเดิมเช่นกัน คือ ลูกค้าหนึ่งคน สามารถจะซื้อของกี่ครั้งก็ได้ จะมีการทำรายการซื้อสินค้ากี่ครั้งก็ได้ เช่นกัน ซึ่งถ้าดูกลับกัน เป็นรายการขายหลายรายการสามารถมีผู้ซื้อหนึ่งคนได้ ซึ่งในการออกแบบ ER diagram ของผังงานระบบงานขายนาฬิกา จะเห็นได้ว่าในตัว Entity แต่ละตัวจะต้องมีคีย์หลักของ Entity และจะมีคีย์เชื่อมหรือ Foreign Key Entity ตัวอื่นมาเชื่อมในรูปแบบ Relation ผม สุขุม เชื้อประกอบกิจ ขอจบการอธิบายเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ